แกะกล่องมือถือราคาเกือบ 40,000 จากร้านผ่อนใน IG จะโดนหลอกไหมนะ ด้านในจะเป็นมือถือหรือเปล่า นี่คือถ้าเกิดว่าเปิดมาเป็นอย่างอื่นนี่ <laughs> ร้องไห้เลยนะทุกคน โห ทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอัลสุดติ่งนะอีกแล้วนะครับผมก็คือตามชื่อคลิปเลยนะครับ ความหาทำของฟาอันเนี่ย มันได้เกิดขึ้นอีกแล้วทุกคน ประเด็นคือเล่าเท้าความก่อนเลยนะทุกคนวันก่อน คืออะ รุ่นที่ฟาอันใช้ก็คือเป็น iPhone 11 Pro นะครับ อันนี้ก็ซื้อมาจาก Lazada เหมือนกัน แล้วก็เคยทำคลิปไปแล้วเหมือนกันว่ามันใช้ได้ไหมอะไรยังไงเนาะพอทำคลิปไปได้สักพักสักพักเนี่ยคือฟาอันก็เวลาทำคลิปฟาอันก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายใช่ปะ ทำคลิปไปทำคลิปมาสรุปปุ๊บ ส่วนมากอะจะเป็นแนว vlog แนวอะไรอย่างเงี้ยที่ลูกค้าเข้าที่สปอนเซอร์เข้าเนาะก็คือเขาจ้างคลิปที่เขาจ้างนั่นแหละเนาะแล้วก็เราได้ยินว่าเฮ้ยผลตอบรับจากการที่ลูกค้าจ้างเรามาทำคลิปแล้วยอดขายเขาเพิ่มขึ้นเนี่ยอันนี้คือฟานดีใจมากๆ ประเด็นคืองานหลังๆที่เข้ามาเนี่ยต้องเป็นคือต้องออกไปข้างนอกต้อง vlog ต้องยกกล้องหน้ามาถ่ายต้อง แล้วกล้องหน้า iPhone นะทุกคนก็รู้ว่ามันชัดแบบว่า HD รูขุมขนแบบ รูขุมขนแบบ สุดมากของจริงนะฮะเราก็เลยเล็งไปเล็งมือถือรุ่นอื่นว่าเอ้ยมันจะแบบว่า รุ่นไหนดีอะไรยังไงก็ไปลองเสิร์ชหาข้อมูลปรากฏว่า มีอยู่ในใจอยู่รุ่นหนึ่งนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่า กล้องหน้าของเขาเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามี auto focus ด้านหน้านะครับคือ ปกติกล้อง iPhone เวลาเราถ่ายอะเนาะคือด้านหน้าเนี่ยมันจะไม่เบลออยู่แล้ว มันจะเบลอแค่กล้องหลังนะครับคือมันไม่มี auto focus ด้านหน้านั่นเองแต่ โทรศัพท์รุ่นนี้ มี นะฮะทุกคน แต่ประเด็นคือเรารู้สึกว่าเราได้ยินมานานมากๆว่าการที่เราซื้อมือถือจากร้านใน IG ที่เป็นแบบว่ายิ่งถ้าเป็นร้านที่ผ่อนได้เนี่ย คือมันจะได้ราคาที่มันถูกกว่าเดิมมากๆเราก็ลองไปศึกษาหาข้อมูล เราก็พยายามเลือกร้านที่เฮ้ยมันมีความน่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับทุกคน แล้วก็เสี่ยงมานะครับทุกคน อีกใจหนึ่งเนี่ยฟานก็คิดว่าจะได้เป็นอุทาหรณ์ต่อเพื่อนๆทุกคนที่แบบว่าเฮ้ย ซื้อมือถือด้วยเนาะคือแบบว่าใครที่แบบว่าเอ้ยกำลังเป็นนักศึกษางบน้อยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากจะซื้อมือถือมาแล้วแบบว่างบไม่เยอะนะครับต้องการผ่อนต้องการอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอ่ะถือว่าเป็นการทำคลิปเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับน้องๆหนูๆหรือว่าใครหลายๆคนก็แล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นทุกคน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยเด้อเพราะว่าถ้าโดนตุ่มขึ้นมาเนี่ย เปื่อยแน่ๆเอาจริงๆคือยอมเสียเงินเกือบ 40,000 เพื่อกล้องหน้าของโทรศัพท์อย่างเดียวเลยอะทุกคนนั่นแหละนะครับ IG ที่ฟาอัน <laughs> ตอนนี้คือกำลังมันตื่นเต้นไงทุกคนว่าแบบอ๋อฉันจะได้ของจริงไหมอ๋อฉันจะได้ของจริงไหมแล้วถ้าไม่ได้ของขึ้นมาเปิดมาด้านในมันเป็นก้อนหินอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงโอเคทุกคน ร้านใน IG เนี่ยคือร้านเนี่ยเดี๋ยวฟานให้ท้ายคลิปแล้วกันนะเพราะว่าถ้าเกิดว่า โดนต้มตุ๋นขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องแจกวาร์ปให้ทุกคนนะทุกคนนะ ก็อาจจะต้องไปสถานีตำรวจก่อนเลยนะฮะถ้าโดนตุ๋นขึ้นมา โอเค อีกอย่างหนึ่งที่ห้ามเซลก็คือวันนี้มาแบบว่าหน้าสดมากๆเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา นี่ 5 ทุ่ม จะเที่ยงคืนแล้วคืออดใจไม่ได้จริงๆมันเงินมันจำนวนเยอะอ่ะคือมันมาถึงแล้วเราจะเก็บไว้คืนนึงฉันจะนอนคือมันนอนไม่หลับไว้ทุกคนค่อยมาแกะพรุ่งนี้โอ๊ยค่อยมาแกะพรุ่งนี้คือมันนอนไม่หลับจริงๆต้องมาแกะเลยนะฮะทุกคนแต่ ฟานก็ไม่กลัวเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็ได้ทำการเดี๋ยวนะหาก่อน ก็ได้ทำการทาเซรั่มโจเซ่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนใครที่แบบว่ามีปัญหานะครับอย่างแรกเลยนะหลักๆคือใครที่ผิวรู้สึกว่าผิวขาดน้ำผิวไม่อิ่มน้ำเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันช่วยได้มากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีเปปไทด์นะครับที่ช่วยไปกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็ มีสารสกัดจากว่านหางจระเข้ที่ ไปเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวของเรานะครับแล้วก็มีนวัตกรรมนะในการที่จะล็อกความชุ่มชื่นของผิวเราอะไม่ให้ออกมาด้านนอกคือมันเพิ่มอย่างเดียวไม่ใช่แค่นั้นมันล็อกไม่ให้ความชุ่มชื่นอะมันออกมาด้วยนะครับทุกคนและที่สำคัญเนี่ย มีซิงค์ชนิด PCA เป็นซิงค์ที่มีความเสถียรที่สุดช่วยเรื่องรอยสิวแล้วก็สิวได้ดีมากๆเลยนะครับทุกคนอันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้ก็มีโปรเด็ดๆอยู่นะครับทุกคนปกติเนี่ยขวดหนึ่งมัน375นะครับ2ขวดเนี่ยจาก690เนาะลดเหลือแค่669 บาทนะครับทุกคนแล้วก็พิเศษไปกว่านั้น3ขวดเนี่ยจากปกติ 1,040 กว่าบาทนะลดเหลือแค่999ส่งฟรีนะครับทุกคนสามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE แอดนะครับโจเซ่ไทยแลนด์ตามนี้เลยนะโอเคขายของนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าโดนตุ่ม อันนี้ไปเนี่ยก็อย่างน้อยก็มีเงินเข้าจากอันนี้นะ <laughs> มันดีจริงทุกคนคือฟานตั้งใจทำมากๆจริงนะฮะทุกคนอ่ะ มาทุกคน ได้เวลาที่ฟาอันเองรอคอย 40,000 ของฉัน เดี๋ยวขอแกะ แต่บอกเลยนะว่ากล่องมุ้งมิ้งมาก จากดูจากการแปะเทปจากการห่อด้านนอกนะ คือรู้สึกว่า มิดชิดแล้วก็แน่นหนาดีเดี๋ยวดูข้างในว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ใดๆคือ ต้องมีของให้นะมือถือให้นะ เฮ้ยทุกคน <laughs> เห็นอะไรแวบๆแล้ว เฮ้ย โห ให้ดูทุกคน ดูดิ คือมีของมาให้แบบ เยอะมาก นะ เดี๋ยวเรามาดูทีละชิ้นกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับข้างใน สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ อันนี้เนาะ อ่ะ วางปุ๊บ การ์ด thank you นะฮะ คือจะไม่โชว์ก่อน อันนี้คือจะไม่โชว์ก่อนเพราะว่า <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้ของด้านในจริงไหม อันนี้เป็น น่าจะเป็นสายคล้องแมสปะ ใช่ไหม สายคล้องแมสนะครับ มีเขียนด้านหลังด้วยว่า have a nice day thank you for support นะฮะ อุ๊ย ใส่ใจนะ ถือว่าใส่ใจนะ นี่อย่ามาโกงฉันนะ <laughs> คือแบบว่าถ้าไม่ได้ของนี่คือจุกตาย โอ้ย มีสเปรย์มาแอลกอฮอล์มาให้อีกอันนึง เป็นชินจังน่ารักมาก ดูดิ นะฮะ อะไรอีก และก็เป็นเคสนะครับ นี่อ่ะ ทุกคนน่าจะเดาได้แล้วว่าโทรศัพท์ฟาอันเป็นโทรศัพท์รุ่นไหนนะครับ เคสประมาณนี้ และที่ ฮะ นี่แถมแมสมาให้เป็นปึกอย่างนี้เลยเหรอ โห สุดมาก โอ้ย อ่ะ ที่เหลือเป็น อะไรโอ้มีอีก อันนี้เป็นสำหรับเก็บ อะไรอ่ะ เก็บแผ่นหอมที่ไม่ได้ใช้งาน เป็นแผ่นหอมทุกคน เนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช้ยังไงนะ โอ้โห อันนี้ เดี๋ยวนะ ที่จับไปเมื่อกี้นี่คืออะไรนะ โทรศัพท์ ทุกคน อ่ะ ก่อนอื่น เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอนับของแถมก่อน 1 2 3 4 5 6 ของแถมทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ มีเคสมาให้ด้วย นะ อ่ะ โอเค เราเคลียร์ของแถมออกก่อน เพราะตอนนี้ พระเอกของเรา อยู่ตรงหน้าแล้ว ทุกคน ว่าไปห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีนะ แล้วก็หมดแล้วนะครับ ทุกคนไม่มีของอะไรละนะ โอเค โล่งใจละ เพราะว่า คือรูปทรงมันคือกล่องโทรศัพท์นะครับ คือมันไม่ใช่ก้อนหิน ไม่ใช่อะไรแต่อย่างใดตอนนี้คือผ่านไปละเปราะหนึ่งคือโล่ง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 ขึ้นมาแล้วเปราะหนึ่ง แต่ ด้านในมันจะเป็นโทรศัพท์หรือเปล่า เรามาลุ้นไปด้วยกัน ทันทารันทันทัน ทันทัน ทัน ทุกคน Samsung Galaxy S21 Ultra 5G นั่นเองนะคะเป็นรุ่นที่ฟานสั่งมาเนาะอันนี้คือฟานสั่งมาที่128 กิกนะครับราคาเดี๋ยวบอกท้ายคลิปเนาะว่าเท่าไหร่ขอเปิดดูด้านในก่อนตอนนี้โอเค ซีลมาอย่างดีนะครับทุกคนอ่ะให้ดู ไม่มีรอยบุบไม่มีอะไรเลยนะ โอเค แกะเลยนะ เดี๋ยวมันไม่เหมือน iPhone หรอที่มีแบบว่าพุบให้ฉีกคือเราต้องแกะเองใช่ไหม แกะเองแล้วหนึ่ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้ ทุกคน โอ้ยเป็นรอย เป็นรอยตรงนี้เห็นไหมโอ้ย เดี๋ยวถ่ายรูปขึ้นให้นะ มันเป็นรอยนิดนึงอ่ะทุกคน คือมันนิดเดียวแต่ว่ามันโทรศัพท์ใหม่ไง เราก็จะมีอาการเห่อนิดนึงเพราะฉะนั้นตอนแกะระวังนะทุกคน กล่องก็มีค่า 40,000 ขนาดนี้ มา นี่ทริง กล่องคือแบบว่าปังนะฮะแวววับมากเนาะอ่ะมาเปิดด้านในกันเลย โทรศัพท์ คือดีใจที่เจอโทรศัพท์ด้านในนะฮะทุกคนนี่มาแล้ว สวยมาก ทุกคนคือแบบว่า คืออันนี้ฟันเซอร์ เลือกเป็นสีดำนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าอยากให้มันดูแบบว่าเอ้ยกระทัดรัดดูภูมิฐานดูอะไรอย่างนี้เนาะโอเคก่อนที่จะเดี๋ยวขอตั้งตัวเครื่องไว้ก่อนนะวางไว้ตรงนี้ก่อนยังไงดี วางบนนี้ก่อนแล้วกันดูก่อนว่าด้านในกล่องนะครับมันมีอะไรมาให้บ้างเนาะโอเคโล่งแล้วสรุปมีเครื่องจริงๆให้ อันนี้น่าจะเป็นเลขพวกเลข IMEI เลขอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ให้มาครบเลยนะ แล้วก็มี Samsung Care ด้วยนะครับ โอเคมี Samsung Care ให้ด้วยก็แสดงว่า โทรศัพท์เครื่องนี้ของเราเนี่ย มีประกันอยู่นะทุกคนก็อะไรอีกตรงนี้อ่ะเปิด ปึ๊บ อ๋อหมดแล้วนะฮะแค่นี้เลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น อะไรด้านใน เป็นสายชาร์จมาให้นะครับทุกคนเป็น สายอะไรนะเขาเรียก USB-C ป่ะเขาเรียก Type C เนาะ เป็น Type C แบบนี้ นะครับทุกคนโอเค แล้วก็อ๋อไม่มีอะแดปเตอร์ให้หรอ ไม่มีอะแดปเตอร์ให้อ่ะ ไม่มีทุกคน งงว่าต้องซื้อเองเหรอ อะแดปเตอร์ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับทุกคนให้มา มีทั้งคู่มือแบบด่วนแล้วก็แบบเต็มนะ ดีนะทุกคน โอเคโล่งละ แต่สิ่งที่งงคือ ไม่มีอะแดปเตอร์มาให้จริงๆใช่ไหมอ๋อด้านหลังนี้เป็นถาดจิ้มซิม นะทุกคนไม่มีอะแดปเตอร์มาให้หรอ ทุกคนใครรู้บ้างว่าปกติแล้วเขามีอะแดปเตอร์มาให้ปะ หรือไม่ให้ ใครรู้ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับอันนี้คือสงสัย นิดหนึ่งถ้าไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าถ้าให้ก็ดีนะ แต่น่าจะไม่ให้ไหมโอเคเก็บกล่องก่อนเดี๋ยวกล่องเนี่ยมันจะแย่งซีนโทรศัพท์ของเรานะครับทุกคน ให้ดู ว่ามันจะมีเป็นตัวที่ให้เราแกะมาให้ตรงนี้อุ้ยเหมือนจะติดฟิล์มมาแล้วด้วยนะ เหมือนจะติดฟิล์มมาแล้วด้วยแล้วก็ ให้แกะตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็แกะกล้องตรงนี้อ่ะ แกะนะ1 2 3 โอ้ยสวยมากทุกคนมีคำว่า samsung ตรงนี้ด้านล่าง แล้วก็แกะตรงกล้องนะครับทุกคน1 2 3เอ้ยสวยมากทุกคน มันเวอร์นะเอาดีๆ ดูเวอร์ นะฮะแล้วก็ แกะด้านหน้าจ้ะ เพิ่ม สวยมากจริงๆนะฮะทุกคน ใช่ใช่ทุกคนอันนี้คือเขาติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะคือในกล้องมันเห็นอาจจะไม่เห็นนะเดี๋ยวฝันเหมือนเดิม ถ่ายรูปให้แล้วกันนะเดี๋ยว search เดี๋ยวขึ้นให้ อ่ะโอเค เดี๋ยวฝันขึ้นรูปให้ตรงนี้แล้วกันเนาะนี่เลยนะครับ โอเคทีนี้จากที่ดูภายนอกคือตรงตามสเปคแล้วก็ของจริงเลยก็คือ S21 Ultra นะครับผม อ่ะทีนี้เรามาดูว่ามันจะเปิดเครื่องได้หรือเปล่านะ1 2 3ขึ้นไหม อันนี้คือถ้าเมื่อกี้กดแล้วยังไม่ขึ้นนี่คือร้องแล้วนะทุกคนขึ้นเป็น Samsung Galaxy ตรงนี้ อ่ะทุกคน มันขึ้นยินดีต้อนรับอย่างนี้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวฝานขอลองไปตั้งค่าก่อนเพราะว่าถ้าเป็นเครื่องใหม่เนี่ยมันก็จะมีให้เราตั้งค่านู่นนี่นั่นเนาะเดี๋ยวขอตั้งค่าให้เสร็จก่อนเดี๋ยวกลับมา โอเคกลับมาแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้ก็คือไปเล่นก็คือไปทำไปตั้งค่ามันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้คือ นี่มาเป็นโหมดแบบว่าคือพร้อมใช้งานแบบนี้แล้วอ่ะคือมันก็แอบแบบว่า <laughs> ไม่ชินนิดหน่อยเพราะว่าฟันก็ห่างหายจากการใช้ Android ไปประมาณ2ปีนะฮะ ทีนี้สิ่งที่เราจะดูหลักๆเลยบอกก่อนนะว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้รีวิวแบบโอ้โหปุ๊บปุ๊บเทคนิคนั่นนู่นถ้าอยากดูแบบนั้นให้ไปดูช่อง IT ดีกว่านะฮะอันนี้คือเรารีวิวแบบว่าผู้ใช้งานจริงๆเนาะ อย่างแรกที่ฟานสัมผัสได้ในมือถือรุ่นนี้นะทุกคนมีความ ไวในการแบบว่าทัชเนาะก็ 40,000 นะคือ <laughs> เนาะอ่ะ มาดูอย่างแรกก่อนเลยดีกว่ากล้องว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง มีรูปไฟอยู่ข้างหลัง ชัดเปรี้ย นะฮะด้านหลังก็มีความเบลอจริงๆโอเค หลักๆอยากดูวิดีโอมากกว่าอ่ะเดี๋ยวฟ้าลองอัดวิดีโอให้ดูนะ โอเคครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอจากSamsung Galaxy Ultra 5G นะครับก็คือเป็นไมค์ของกล้องเลยทุกอย่างของกล้องหมดเลยนะครับเดี๋ยวขอทดสอบโหมด Auto Focus นิดนึง ไงล่ะ ไงล่ะหน้าฟันก็คือเบลอไปเลย เห็นไหม ปังนะ ปังนะ เฮ้ยชอบ โอเคนะครับทุกคนในส่วนของวิดีโอกับรูปภาพเนี่ยก็รู้สึกพอใจมากๆเลยก็คือ ไม่ผิดหวังนะครับกล้องหน้าสวยกว่า iPhone เยอะมากๆสำหรับอันเนาะใครที่แบบว่า เนาะคือสวยจริงนะฮะทุกคนต่อไป อีกอย่างหนึ่งที่ฟานอยากจะทดสอบก็คือในส่วนของภาพแล้วก็เสียงนะครับเดี๋ยวเราเปิดคลิปไหนดี
เอาจริงป่ะขอสารภาพเลยว่าตอนแรกอะไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้อ 2 ตัว ตอนแรกอะคิดว่าจะซื้อแค่ตัวเดียวสรุปคือคน อ๋อ อ้าว ทักทายนะคะ
ที่สุดในส่วนของภาพก็คือแบบว่ายอมมากๆนะครับคือ ดีจริงนะครับความคมชัดอะไรคือ10 10 10นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับการมารีวิวในคลิปนี้ก็ปรากฏว่าเฮ้ยร้านใน IG ที่ฝันไปซื้อมาเนี่ยคือมันโอเคจริงๆแล้วก็ได้ของมาคือครบทุกอย่างเลยนะครับทุกคนคือเนี่ย เธอของแท้แน่นอนแหละแบบนี้เนาะมันไม่จีนแดงอยู่แล้วอะเราสัมผัสได้จริงๆนะเพราะคือถ้าจีนแดงมันจะมีแบบเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้คือส่วนตัวฟันคิดว่าโอเคผ่านนะครับทุกคนหรือว่าใครมีอะไรให้ฟานเช็คอะไรเพิ่มเติมแนะนำเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะทุกคนแต่สรุปก็คือได้ของจริงได้ของแท้นะทุกคนทีนี้มาในส่วนของราคาหลายๆคนอาจจะแบบว่า เท่าไหร่นะ <laughs> เครื่องนี้นะครับทุกคน อันนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 39,900 บาทนะครับทุกคนราคาของเขาเนาะซึ่งฟานไปซื้อกับร้านใน IG เนี่ยคือมันสามารถผ่อนได้นะครับทุกคนตอนผ่อนเนี่ย ร้านที่ฟานไปซื้อเนี่ยคือสามารถที่จะแบบว่า พอเราผ่อนครบ 50% เนี่ยส่วนมากก็คือจะให้ของไปเลยนะครับโดยปกติเนี่ยจะเฉลี่ยทางร้านก็คือว่าผ่อนครบ 30-50% เนี่ยเขา ได้ของมาเลยนะครับเหมือนฟานตอนนี้เนาะก็ ใครสนใจนะครับอ่ะบอกชื่อร้านได้แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าได้ของจริงแล้วก็บริการแบบว่าประทับใจของแถมมาให้เยอะจริงๆนะครับทุกคนก็คือร้าน Phone by A นะครับทุกคนก็คือร้านนี้นั่นเองนี่ขึ้นให้ตรงนี้นะครับ ใครที่สนใจก็แวะไปถามเจ้าของร้านเขากันได้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าเจ้าของร้านกันเองมากๆเลยนะครับพี่เอเนาะโอเคนี่เลยนะครับ IG นี้เนาะโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวขอเวลาไปแบบว่าเรียนรู้ก่อนนะถ้าเกิดว่าใครที่อยากให้ รีวิวอะไรอีกในเครื่องของ Samsung S21 Ultra อันนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันเนาะแต่เบื้องต้นคือฝันขอไปใช้ดูก่อนว่ามันเฮ้ยติดขัดตรงไหนมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับทุกคนโอเคถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฝันด้วยนะครับทุกคนคลิปหน้าอยากให้ฝันรีวิวอะไรอีกเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคน ติดตามฟานได้นะครับใครที่อยากจะคุยกับฟานก็ IG ฟาอัลสุดติ่งอันนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ฟาอัลสุดติ่งนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย โล่ง